ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากของข้อท็อปปีวันนี้ฝากเงิน200,000บาทกับแคมเปญบัญชีเงินฝากออมพซ์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารทออสสให้อัตราดอกเบีย้ยนะครับ1.65%ต่อปีสำหรับลูกค้าที่มีวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน200,000บาทนะครับฝากถอนง่ายๆได้ดอกเบีย้ยสูงจัดเต็มนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รายละเอียดแคมเปญนะครับเงินฝากเก็บออมทรั์เก็บออมนะครับก็คือเปิดบัญชีได้งแต่7พฤษภาคม2567จนถึง30ธันวาคม2568เปิดบัญชีขั้นต่ำ500บาทเงินฝากอัตราดอกเบีย้ยอยู่ที่0.3ถึง1.65ต่อปี ลูกค้าที่มีวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน2 0 0 0 0 0บาทนะครับจะได้รับเงินฝากเท่ากับ1 6 5ต่อปีทั้งจำนวนนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเงินฝากคงเหลือมากกว่า2 0 0 0 0 0บาทจะรับอัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารทั้งจำนวนนะครับทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารได้ด้วยการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยปีละ2ครั้งนะครับเงืินไขหลักเป็นการเปิดบัญชีใหม่สําหรับลูกค้า บุคคลธรรมดาไม่จำกัดอายุของผู้เปิดบัญชียกเว้นคณะบุคคลหรือห้างหุ้นส่วนสามัญไม่สามารถเปิดบัญชีได้นะครับยกเว้นพนักง,งานพนักง,งานสัญญาจ้างลูกค้าจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันเป็นการเปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้นไม่มีการเปิดบัญชีออนไลน์นะครับเปิดบัญชีฝากขั้นต่ำา500บาทขึ้นไปเปิดบัญชีเงินฝาก1นึรายต่อ1บัญชีเท่านั้น แล้วก็ไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วมสามารถทํารายการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารได้นะครับสามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยเงินฝากจากบัญชีอื่นการรับเงินรางวัลหรือรับดอกเบี้ยหรือเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลักอมรัพย์ทออสสได้สามารถหักบัญชีเงินฝากเพื่อรับชําระสาธารณูปโภคนะครับชำระเงินกู้และไม่สามารถที่จะโอนเงินเพื่อฝากเงินบัญชี เงินฝากประจําสะสมรับได้นะครับเปิดบัญชีแด้งแต่วันนี้จนถึง30ธันวาคม2568หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินสําหรับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีเงื่อนไขาการฝากการถอนการโอนและสิทธิประโยชน์เงืินไขอื่นรับบัตร ATM ฟรี free, และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในปีแรกเท่านั้น คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น2 0 0,000ดอกเบี้ย1.65%จํานำนวนวัน3 6 5วันดอกเบียเเ 200, เบ้ย,ยที่ได้รับนะครับ3า0 0บาทนะครับรับดอกเบีย้ยไปเลยนะอัตราดอกเบีย้ยไม่เกินนะครับ20,000บาทยังไม่ถูกหักภาษีจ่ายรับไปเต็มๆสรุปเงินต้น2 0 0,000บวกดอกเบีย้ย3 3 0 0บาทเป็น23,300นาบาทรับตัดดอกเบีย้ยไปเลยนะครับ ก่อนจากการน,นะครับใครมีคาถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณตาดดอกเบีย้ยเงินฝากนะครับในหัวข้อเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารทอออรอสได้ใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะพัดเปลี่ยนตัวเลขนะครับว่าฝากเงิน2 0 0 0 0ื0 0 0ามหมนเนี่ยนะครับจะได้ดอกเบีย้ยประมาณเท่าไหร่กันมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับก่อนจากการอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะครับ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ตต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเื่อๆจนสุดท้ายไม่เหลือ4นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทาความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดดยแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกนทีวอารโค้อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทําการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับมาเป็น ด้วยแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีมา้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุม บัญชีม้าสิม,ม้าบัญชีอาบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอีวอลเลตด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกปเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลน,นะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆน,นะครับผ่านช anel อสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราว ให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ